ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านางสาววิชุดา ศรีสอน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านลุมพุกคูวง อำเภอน้ำเกี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาววิชุดา ศรีสอน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภูมิลำเนา ตำบลดอนหงส์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านดอนหงส์หงส์ทองวิทยาคาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านลุมพุกคูวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่รับตำแหน่ง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ งานด้านการปฏิบัติการสอน ปฏิบัติการสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทุกรายวิชา งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง เจ้าหน้าที่การเงินโรงเรียน สาม ผู้ช่วยฝ่ายวิชาการ สี่ ปฏิบัติงานอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ ได้ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม นำหลักธรรมมาใช้ในการปฏิบัติตนด้วยคุณงามความดี อีกทั้งยังเคารพกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติราชการ และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ข้าราชการ ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักคุณธรรม เพื่อเตือนตนมิให้กระทำผิด หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้การยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ ในการปฏิบัติทั้งต่อตนเองและสังคม เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาที่ชุมชนจัดขึ้น และได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ พร้อมทั้งมีจิตสาธารณะต่อสังคม และการให้บริการด้วยความเต็มใจ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม และคอยให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ทักษะ ทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกในปัจจุบันและอนาคต และนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาและวัฒนธรรม ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอน จัดทำสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานสอนอยู่เสมอ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยผู้เรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้กว้างขวางและดียิ่งขึ้น สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรมงานเดี่ยวและงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน และมุมสำหรับการทำกิจกรรมและการเสริมความรู้ให้แก่นักเรียน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น ในการทำงาน ข้าพเจ้าได้ให้ความร่วมมือกับบุคคลในองค์กร เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน และขับเคลื่อนการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ทั้งงานวิชาการ งบประมาณของโรงเรียน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการนำเสนอ ไมโครซอฟท์ พาวเวอร์พอยต์ เว็บไซต์ออนไลน์ช่วยสอน การจัดการเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ที วี ทำให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน และสอดคล้องกับความถนัดและความต้องการของผู้เรียน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์การนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ